สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะจ๊ะเราก็มากันที่แสง part ที่ 5 แล้วนะ ว่าด้วยการหักเหของแสงเนาะไปกันเลยอ่ะมาดูเรื่องของการหักเหของแสงนะคะ การที่แสงก็คือหมายความว่าการที่แสงมันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง ซึ่งมันเป็นตัวกลางคนละชนิดกันทำให้แนวของลำแสงเนี่ยเกิดการเบี่ยงเบนเนาะไปจากแนวเดิมโอเคไหมคะอย่างเนี้ยเห็นไหมเรา ฉายแสงมาแล้วณจุดนี้ก็คือจุดที่มันหักเหตรงนี้เหมือนกันก็คือจุดที่หักเหตรงนี้เหมือนกันจุดที่หักเหถูกป่ะนักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นเส้นตรงถูกไหมคะมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเนาะอ่ะทีนี้พอมันเกิดการหักเหของแสงอย่าลืมนะการหักเหของแสงเกิดจากการที่แสงเคลื่อนที่ผ่านตัวกลาง คนละชนิดกัน ถูกไหมคะตัวกลางคนละชนิดกันอย่างนี้อย่างภาพนี้ก็จะมีตัวกลางที่1กับตัวกลางที่2เนาะ มันก็จะเกิดรังสีตกกระทบก็คือรังสีที่มันพุ่งเข้าถูกป่ะแล้วทีเนี้ย รังสีตกกระทบทำกับใครเส้นแนวฉากใช่ป่ะก็จะเกิดมุมตกกระทบ แล้วก็รังสีหักเหทำกับเส้นแนวฉากก็จะเกิดมุมหักเหถูกไหมคะ การหักเหของแสงมีหลายแบบด้วยกันอย่างภาพเนี้ยมันก็จะมีตัวกลางทั้งหมดอยู่2ตัวเนาะมันก็จะเกิดการหักเห2ครั้งเอ้ยไม่ใช่ขอโทษตัวกลางทั้งหมดอยู่3ตัว มันก็เลยจะเกิดการหักเหทั้งหมดอยู่2ครั้งด้วยกันนะอันนี้เหมือนกันเห็นไหม อันนี้ก็จะมีตัวกลางอากาศตกกระทบอากาศไปพลาสติกตกกระทบ พลาสติกแล้วก็หักเหไปยังอากาศอีกรอบหนึ่งฉะนั้นก็จะเกิดมุมหักเหและมุมตกกระทบขึ้นมาถูกปะ นะคะ อ่ะทีนี้การหักเหของแสงมันจะเป็นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับตัวนี้ก็คือเรื่องของอัตราเร็วของแสง ในตัวกลางต่างๆว่ามันเคลื่อนที่ได้เป็นแบบไหนเคลื่อนที่ได้เร็วหรือช้า อัตราเร็วของแสงในตัวกลางที่เป็นอากาศเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เร็วสุดเลยแล้วก็เรียงลงมาเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งถึงเพชรเนาะเพชร จะมีอัตราเร็วของแสงที่เคลื่อนที่ผ่านเพชรเนี่ยได้น้อยที่สุดเลยก็คือ 1.24 คูณ 10 กำลัง 8 เด็กๆไม่ต้องจำนะคะแต่ถ้าอยากจำก็จำตัวนี้สักนิดหนึ่งก็คือมันคล้ายๆกับเป็นความรู้ทั่วไปอะ ว่าแสงมีอัตราเร็วเท่ากับ3คูณ10กำลัง8เมตรต่อวินาทีโอเคนะ ทีนี้ อีกตัวหนึ่งที่มันจะ มีผลต่อการหักเหของแสงก็คือเรื่องของดัชนีหักเหของตัวกลางนะคะ ตัวดัชนีหักเหของตัวกลางหมายความว่ายังไงก็คือหมายความว่าการเดินทางของแสงในตัวกลางต่างชนิดกันจะมีอัตราเร็วต่างกันอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศต่ออัตราเร็วของแสงในตัวกลางใดๆเขาเรียกว่าดัชนีหักเหของแสง นั่นแสดงว่า อัตราเร็วของสุญญากาศ อัตราเร็วของแสงในสุญญากาศ หารด้วยอัตราเร็วของแสงในตัวกลางใดๆ แสดงว่าถ้าอัตราเร็วของแสงในตัวกลางใดๆน้อย ก็แสดงว่ามีค่าดัชนีหักเหของแสงเป็นไงคะ มากขึ้นถูกปะเพราะว่าตัวหารมันเยอะถูกปะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะว่าถ้าค่าอัตราเร็วของแสงในอากาศน้อย มันก็จะมีค่าดัชนีหักเหของแสงมาก มันจะแปรผันตรง เอ้ยแปรผกผันกันเนาะ ทีนี้สิ่งที่เรียนต้องจำก็คือจะมีวัตถุโปร่งกับวัตถุทึบนะคะ คุณครูจะสอนให้เรียนจำให้มันง่ายขึ้นเนาะ วัตถุโปร่งคือวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อย มีค่าดัชนีหักเหของแสงน้อย อัตราเร็วของแสงมากนะ ส่วนวัตถุทึบคือวัตถุที่มีค่าความหนาแน่นมาก มีค่าดัชนีหักเหของแสงมาก และก็อัตราเร็วของแสงน้อย ตัวความหนาแน่นกับดัชนีไปด้วยกันเนาะ แล้วก็จะแปรผกผันกับอัตราเร็ว โอเค จำด้วยนะจ๊ะตรงนี้จำด้วยนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะ ต่อไป เรื่องของการหักเหของแสงนี่นะ มันจะมีอยู่หลาย ๆ ลักษณะด้วยกันเดี๋ยวนักเรียนจำเอา ถ้าสมมติว่ามันเป็นตัวกลางที่ 1 กับตัวกลางที่ 2 เป็นชนิดเดียวกันเนี่ย มันจะไม่เกิดการหักเห แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง โอเค กรณีที่ 2 กรณีที่แสงเดินทางจากตัวกลางที่ 1 ที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า ไปยังตัวกลางตัวที่ 2 ที่มีความหนาแน่นมากกว่า เช่น อากาศไปน้ำ ความหนาแน่นน้อยก็แสดงว่าเป็นอัตราเร็วของแสงจะมากถูกไหมคะ แล้วก็ความหนาแน่นมากอัตราเร็วของแสงจะน้อยนั่นเอง รังสีหักเหจะเบนเข้าหาเส้นปกติคำว่าเบนเข้าคืออะไร ก็คือเบนเข้าหาเส้นปกติ ปกติเส้นนี้ถ้าแสงมันก็จะขอโทษนะคะ มันก็จะตรงมาทางนี้วะแต่ตัวนี้ก็คือ ขอโทษนะคะไม่ตรง คือมันเดินทางเป็นเส้นตรงอ่ะนึกออกไหมนึกออกไหมคะ แต่ตัวนี้มันเบนเข้าหาเส้นปกติเนี่ย มันเบนมาทางนี้นะคะทำให้มุมตกกระทบโตกว่ามุมหักเหเขาเรียกว่าเบนเข้าหาเส้นปกตินะ อันที่สองคือ แสงเดินทางจากตัวกลางที่มีความหนาแน่นมากไปยังตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อย มันจะเบนออกจากเส้นปกตินะ ตรงเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็จะตรงมานี่ถูกปะแต่นี่คือมันเบนออกจากเส้นปกติถูกไหมคะทำให้มุมหักเหโตกว่ามุมตกกระทบ โอเคนี่ครูจะสอนให้นักเรียนเพื่อให้มันง่ายขึ้นนักเรียนจำประโยคนี้ให้ได้นะ โปร่งไปทึบเบนเข้า ทึบไปโปร่งเบนออก โปร่งไปทึบเบนเข้า ทึบไปโปร่งเบนออก โปร่งไปทึบเบนเข้า ทึบไปโปร่งเบนออกคำว่าโปร่งคือวัตถุประเภทไหนคำว่าโปร่งวัตถุโปร่งคือวัตถุที่มีความหนาแน่นน้อย ดัชนีหักเหของแสงน้อย อัตราเร็วเป็นไง มาก ดัชนีกับความหนาแน่นจะไปด้วยกัน ความหนาแน่นน้อยอะใช่ปะมันน้อยๆมันก็เป็นวัตถุโปร่งไงมันน้อยๆแต่อัตราเร็วของแสงก็เป็นไงก็มากไงมันโล่งอะมันก็วิ่งได้เร็วถูกปะ ต่อไป วัตถุทึบก็คือวัตถุที่มีความหนาแน่นมาก ค่าดัชนีหักเหของแสงไปด้วยกันอัตราเร็วของแสงน้อยเนาะ โอเคไหมคะทีนี้ถ้าอะไรต่างๆหนูไม่ต้องจำเดี๋ยวถ้าเขาให้หนูทำอ่ะเขาจะมีตารางค่าต่างๆมาให้โอเค โปร่งไปทึบเบนเข้าทึบไปโปร่งเบนออกจำเอาไว้อีกชนิดหนึ่งก็คืออย่างเงี้ยตัวกลางที่1กับตัวกลางที่2เป็นคนละชนิดจริง แต่เราจะไม่มองเห็นเราจะมองไม่เห็นการหักเหของแสง เพราะว่าแสงเดินทางตกกระทบผิวรอยต่อในแนวตั้งฉาก นะคะ ในแนวตั้งฉากก็เลยมองไม่เห็นรังสีหักเหนะคะ ไม่เห็นมุมหักเห ต่อไปการหักเหของแสงเราทราบแล้วว่าโปร่งไปทึบเบนเข้าถูกปะกรณีนี้ก็คือวัตถุโปร่ง ความหนาแน่น น้อยถูกไหมคะอัตราเร็วของแสงมากไปยังวัตถุทึบมันจะเบนเป็นไงคะเบนเข้าทำให้มุมตกกระทบมากกว่ามุมหักเหทุกภาพเลยถูกปะไปดูพิจารณาดูดีๆนะคะทุกภาพเลยโปร่งไปทึบเบนเข้าโอเค ต่อไปกรณีที่2ตัวกลางที่1กับตัวกลางที่2เดี๋ยวนะเอาโอเคเด็กๆดูตรงนี้มันกระทบด้านนี้นะลูกเห็นไหมกระทบขึ้นข้างบนใช่มันกระทบจากวัตถุทึบไปยังวัตถุโปร่งถูกไหมคะวัตถุที่มีอัตราเร็วของแสงเป็นไง น้อยไปยังมากถูกไหมคะดัชนีมากไปยังดัชนีน้อยนั่นเองจะทำให้มันเบนเลยคะมันเบนออกเห็นไหมนะเบนออกนะ เบนออกนะจ๊ะเบนออกนะจ๊ะโอเค มันทำให้มันเบนออกทำให้มุมตกกระทบเป็นไงคะน้อยกว่ามุมหักเหถูกปะ เพราะว่ามันเบนออกนี่โอเค ทึบไปโปร่งเบนออกเนาะทีนี้การหักเหของแสงในชีวิตประจำวันนะคะการหักเหของแสงในชีวิตประจำวันนักเรียนดู ทีนี้เราจะเห็นว่าตามภาพเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เราจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ในน้ำ ปรากฏอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงอย่างเช่นตาเราเนี่ย เราจะมองเห็นปลาในน้ำเนี่ยแสงมันตกกระทบที่ตัวปลาถูกปะคะแล้วมันก็เกิดการหักเหเป็นไงคะไปหาที่ตา ถูกปะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะหาที่ตา ทีนี้เราจะมองเห็นวัตถุที่ตรงไหนเราต่อรังสีหักเหออกมาตามเส้นนี้ตามเส้นปะตรงนี้เห็นไหมคะ เราต่อรังสีหักเหออกมาเราจะปรากฏมองเห็นภาพปลาที่ตรงนี้ซึ่งอยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงโอเคไหมคะอันเราจะเห็น ภาพ อยู่ตื้นกว่าความเป็นจริงเนื่องจากมันเกิดการหักเหของแสงนะคะ อันนี้เหมือนกัน นี่อันนี้เหมือนกันเห็นปะหลอด ต่อจริงๆอยู่นี่แล้วเราก็ต่อรังสีหักเหของรังสีหักเหออกมาก็จะเจอภาพหลอดที่ตรงนี้อันเราจะมองเห็นภาพที่ตรงนี้ตื้นกว่าปกติ โอเคค่ะ กลับไปทบทวนนะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ